มีคำชี้แจงเพิ่มเติมกรณีที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ตลาดท้ายบ้านค่ะอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการว่าใช้งบประมาณในการก่อสร้างสูงมากเกือบ แปดร้อย ล้านบาท สร้างเสร็จมานานหลายเดือนแต่กลับไม่มีคนเช่าเลย จะถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณหรือไม่นะคะ ล่าสุดวันนี้ทางเทศบาลนครสมุทรปราการก็ชี้แจงถึงสาเหตุที่ยังไม่ได้เปิดให้บริการ เพราะว่าอยู่ระหว่างการหาผู้จัดการตลาดค่ะ นายสิทธิชัยเกษรสิทธิ์ปลัดเทศบาลนครสมุทรปราการพาสื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบตลาดท้ายบ้านมูลค่าเกือบ แปดร้อย ล้านบาทนะคะ ยืนยันว่าตลาดสร้างเสร็จแล้วได้มาตรฐานผ่านการตรวจรับงานตรงตามขั้นตอนทุกอย่างค่ะ และแม้จะทำพิธีเปิดตลาดผ่านมานานถึง สอง เดือน แต่สาเหตุที่ยังไม่เปิดให้บริการก็เพราะว่าอยู่ระหว่างการจัดหาผู้จัดการตลาดตอนนี้อยู่ในระหว่างการร่าง ที โอ อาร์ เพื่อเฟ้นหาผู้จัดการตลาดให้ตรงตามคุณสมบัตินะคะ และย้ำว่ากระบวนการไม่ได้ล่าช้าค่ะ แต่เนื่องจากเทศบาลนครสมุทรปราการต้องการความรอบคอบ ก่อนที่จะเปิดให้เอกชนเข้ามาประมูลการเช่าเหมาตลาด โดยทางเทศบาลได้กั้นพื้นที่บางส่วนเอาไว้ ให้พ่อค้าแม่ค้าชาวจังหวัดสมุทรปราการเข้ามาค้าขายในราคาที่ต่ำที่สุด สินค้าที่จะเข้ามาขายได้ก็จะต้องเป็นของดีประจำจังหวัด เป็นสินค้าเกษตรประมงโอท็อปนะคะ และเชื่อว่าจะมีผู้ค้าเกือบ หนึ่งร้อย ร้านที่จะได้ประโยชน์สูงสุด เพราะไม่อยากให้เกิดปัญหาชาวบ้านไปเช่าช่วงต่อจากเอกชนในราคาที่สูงเกินจริงและย้ำว่าไม่ใช่โครงการที่เป็นเหมือนการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอย่างที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ถ้าเราเปิดให้มีการประมูลทั่วไป ผมเชื่อว่าชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านที่แท้จริงจะไม่ได้เข้ามาใช้พื้นที่ หรือได้เข้ามาใช้พื้นที่ แต่ต้องจ่ายค่าเช่าค่อนข้างจะสูงนะครับ เพราะถ้าเปิดให้นายทุนเป็นคนประมูลทั้งหมดทั้งตลาดทั้ง สี่ร้อย ยูนิตนะครับ ผมเชื่อว่าชาวบ้านจะต้องมาเช่าจากนายทุนอีก
ก่อนหน้านี้สังคมวิจารณ์ถึงการใช้เวลาในการสร้างยาวนานถึง แปด ปีเต็ม ผู้รับผิดชอบก็ชี้แจงว่าสาเหตุที่สร้างนานเพราะว่ามันไปติดโควิด สิบเก้า อยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ทำให้ต้องขยายสัญญาออกไป และย้ำว่าไม่มีการเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนค่ะ